เผยโฉมหน้าทายาททั้ง 4 คนของสรพงศ์ ชาตรี วงการบันเทิงและแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้กับนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ เอก-สรพงศ์ ชาตรี ที่ตอนนี้กำลังป่วยด้วยมะเร็งสมอง ซึ่งอาการล่าสุดตอนนี้รักษาตัวอยู่ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ ร่างกายซูบผอมลงนิดนึง น่าจะผอมลงสักประมาณ 6-7 กิโลกรัม แต่ในวันนี้เราจะพาไปเปิดโฉมหน้า 4 ทายาทของสรพงศ์ ชาตรี เริ่มจากขวัญพิมพ์อัปสร เอิงพิทรินี เอมพิศรุต และอ้ำพิธกิจ ซึ่งขวัญพิมพ์อักษร ซึ่งเป็นลูกคนแรกเกิดกับทัศวรรณเสนีวงศ์ ส่วนลูกคนที่2ถึง4เกิดกับพิมพ์จันจันวงศ์ ปัจจุบันสมรสกับดวงเดือนจิไทยสงฆ์รองมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2529 และรองนางสาวไทยปี 2530 ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com